ชื่อเสียง ความมั่งคั่ง แสงไฟระยิบระยับ และแล้วก็ดิ่งลงเหว เบื้องหลังประตูทองของฮอลลีวูดซ่อนเรื่องราวที่เยือกเย็นยิ่งกว่าห้องขังใด ๆ วันนี้เราจะพูดถึง เจ็ด ดาราที่ครั้งหนึ่งเคยสะกดใจคนทั้งโลก นักแสดง นักดนตรี และไอคอนที่ผู้คนนับล้านรู้จักชื่อ แต่ตอนนี้พวกเขาไม่ได้สวมชุดดีไซเนอร์อีกต่อไปแล้ว กลับเป็นชุดนักโทษ เกิดอะไรขึ้นกับผู้คนที่ครั้งหนึ่งเคยได้รับการเฉลิมฉลอง แต่ตอนนี้ต้องใช้ชีวิตอยู่ในความมืดมิด จากโปรดิวเซอร์ผู้ทรงอิทธิพล ฮาร์วีย์ ไวน์สตีน ผู้ครอบงำโรงงานแห่งความฝัน ไปจนถึงอาร์เคลลี่ ผู้ซึ่งเสียงร้องของเขาสะกิดใจคนหลายรุ่น เรื่องราวของพวกเขาเป็นข้อพิสูจน์ว่า แม้แต่ชื่อเสียงที่สุกสกาวที่สุด ก็สามารถมอดดับลงได้ในเงามืดของความผิดบาป ทุกคนในกลุ่มนี้เคยมีทุกสิ่ง เงิน อิทธิพล การชื่นชม แต่ระหว่างทางพวกเขากลับหลงทางไป รายชื่อนี้ไม่ใช่เรื่องสุบซิบ ไม่ใช่การแสดง มันคือการมองลึกเข้าไปเบื้องหลังม่านแห่งอำนาจ ณที่ซึ่งศีลธรรมเลือนหาย และใบหน้าที่แท้จริงของความสำเร็จปรากฏขึ้น พร้อมไหม ถ้าอย่างนั้นเรามาดำดิ่งสู่เรื่องราวโศกนาฏกรรมของผู้ที่ตกลงมาจากพรมแดงสู่ก้อนคอนกรีตสีเทากัน
ฮาวิ ไวสตีน ชายผู้เขย่าวงการฮอลลีวูด เป็นเวลาหลายสิบปีที่ฮาวิ ไวสตีนได้รับขนานนามว่าเป็นราชาแห่งฮอลลีวูด เขาเป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกมากมาย เช่น Pulp Fiction, Shakespeare in Love และ The King's Speech ชื่อของเขาสื่อถึงอำนาจ อิทธิพล และความสำเร็จ แต่เบื้องหลังรางวัลออสการ์และพรมแดงนั้น กลับซ่อนเครือข่ายแห่งความกลัว การบงการและการล่วงละเมิดไว้ สองพันสิบเจ็ด ความเงียบก็แตกสลาย บทความเปิดโปงสองชิ้น ชิ้นหนึ่งใน New York Times อีกชิ้นใน The New Yorker ได้ทำลายฉากหน้าของตำนานลง ผู้หญิงหลายสิบคน ตั้งแต่ผู้ช่วยที่ไม่เป็นที่รู้จัก ไปจนถึงนักแสดงชื่อดัง ได้กล่าวหาเขาอย่างรุนแรง นี่คือจุดเริ่มต้นของยุค แฮชแท็ก MeToo ที่เปลี่ยนโลก ไวสตีนถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบสาม ปีในนิวยอร์ก และต่อมาอีก สิบหก ปีในแคลิฟอร์เนีย อาณาจักรของเขาพังทลาย บริษัทของเขาล้มละลาย เกียรติยศของเขาถูกเพิกถอน แม้แต่สมเด็จพระราชินีแห่งอังกฤษ ยังถอดถอนตำแหน่ง Commander of the British Empire จากเขา ชายผู้ครั้งหนึ่งเคยสร้างสรรค์อาชีพให้คนมากมาย บัดนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการล่มสลายของยุคสมัยทั้งหมด จากโปรดิวเซอร์สู่ผู้ต้องขัง จากเทพแห่งภาพยนตร์ สู่ชื่อที่ไม่มีใครอยากเอ่ยถึงอีกต่อไป
สอง อาร์ เคลลี่ เสียงร้อง อาร์ แอนด์ บี ที่เงียบงัน
ดนตรีของเขาคือมนต์วิเศษ เพลงอย่าง I Believe I Can Fly หรือ Ignition ทำให้ อาร์ เคลลี่กลายเป็นตำนาน ผู้คนนับล้านหลงรักเสียงร้อง เนื้อเพลง และพลังงานของเขา แต่เบื้องหลังภาพลักษณ์โรแมนติกนี้ กลับมีชายคนหนึ่งที่สร้างเครือข่ายการบงการและการล่วงละเมิดมานานหลายทศวรรษ ตั้งแต่ต้นยุค สองพัน ก็เริ่มมีข้อสงสัยเกิดขึ้น แต่ไม่มีใครอยากจะเชื่อว่าซูเปอร์สตาร์คนนี้จะมีความผิด จนกระทั่งปี สองพันสิบเก้า หลังจากสารคดี Surviving R. Kelly ได้เผยแพร่ ม่านแห่งความเงียบก็แตกสลาย เหยื่อหลายสิบรายออกมาพูดต่อสาธารณะเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาประสบ ความจริงนั้นน่าสยดสยอง การล่วงละเมิดอย่างเป็นระบบ การบังคับ การโดดเดี่ยว การควบคุม ในปี สองพันยี่สิบสอง คำตัดสินก็ออกมา จำคุก สามสิบเอ็ด ปี สำหรับเหยื่อหลายคน นี่ไม่ใช่การแก้แค้น แต่เป็นการยุติความทุกข์ทรมานอันยาวนานอย่างเงียบๆ ชายผู้เคยร้องเพลงถึงการโบยบิน จะไม่มีวันเป็นอิสระอีกต่อไป เขาตกลงมา และครั้งนี้ ไร้ปีก
สาม แดนนี่ มาสเตอร์สัน จากดาราซิทคอม สู่สัญลักษณ์แห่งการทรยศ เขาคือตัวละครกบฏผู้ตลกขบขันจาก That seventy Show ใบหน้าที่ทำให้ผู้คนนับล้านหัวเราะได้ แต่ในขณะที่เขาดูมีเสน่ห์บนจอภาพ เบื้องหลังกลับมีเรื่องราวอันมืดมิดเกิดขึ้น ผู้หญิงหลายคน ซึ่งบางส่วนเป็นสมาชิกของโบสถ์ไซเอนโทโลจีเดียวกัน กล่าวหาว่าเขาล่วงละเมิดพวกเธอระหว่างปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสาม เป็นเวลาหลายปีที่ทุกสิ่งถูกเก็บงำไว้ จนกระทั่งการเคลื่อนไหว แฮชแท็ก มีทู ทำให้คดีนี้กลับมาเปิดเผยอีกครั้ง หลังจากการพิจารณาคดีสองครั้ง มาสเตอร์สันถูกตัดสินว่ามีความผิดในปี สองพันยี่สิบสาม มีความผิดในข้อหาความรุนแรงสองคดีที่กระทำอย่างจงใจและไร้ความสำนึกผิด จำคุก สามสิบ ปี โดยไม่มีโอกาสได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนด วันนี้ อดีตดาราโทรทัศน์ผู้นี้นอนอยู่ในห้องขังในเรือนจำซานลูอิสโอบิสโป รัฐแคลิฟอร์เนีย ไม่มีอะไรเหลืออยู่จากความเจิดจรัส ชื่อเสียงและเสียงหัวเราะ มีเพียงความเงียบ คอนกรีต และความทรงจำถึงสิ่งที่เคยเป็น
สี่ อลิซาเบธ โฮมส์ ความฝันของการปฏิวัติที่กลายเป็นคำโกหก เธอคือเด็กอัจฉริยะแห่งซิลิคอนแวลลีย์ ผู้หญิงเสียงทุ้ม สวมเสื้อคอเต่าสีดำ ที่มุ่งมั่นจะเปลี่ยนแปลงวงการแพทย์ ด้วยวัยเพียง สิบเก้า ปี อลิซาเบธ โฮมส์ ลาออกจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด และก่อตั้งเทราโนส สตาร์ทอัพที่ให้คำมั่นว่าจะทำการตรวจเลือดได้หลายร้อยรายการด้วยเลือดเพียงหยดเดียว นักลงทุนพากันเทเงินให้เธอหลายพันล้าน นิตยสารเรียกเธอว่าสตีฟ จ็อบส์ฉบับผู้หญิง แต่ภายใต้ความเปล่งประกายนั้นซ่อนไว้ซึ่งปราสาทไพ่แห่งการโกหก เทคโนโลยีไม่เคยใช้งานได้จริง ผู้ป่วยได้รับการวินิจฉัยที่ผิดพลาด พนักงานถูกข่มขู่ นักวิจารณ์ถูกคุกคาม โฮมส์ยังคงยิ้มให้กล้องต่อไป ขณะที่เธอบิดเบือนตัวเลขและจัดการรายงาน ในปี สองพันสิบแปด ทุกสิ่งก็พังทลายลง ในคดีที่โดดเด่นที่สุดคดีหนึ่งในประวัติศาสตร์เทคโนโลยี เธอถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฉ้อโกง และสมรู้ร่วมคิดในปี สองพันยี่สิบสอง จำคุก สิบเอ็ด ปี สาม เดือน นี่คือมรดกของผู้หญิงที่เริ่มต้นจากการเป็นนักวิสัยทัศน์ และจบลงด้วยการเป็นคำเตือน วันนี้อลิซาเบธ โฮมส์อยู่ในเรือนจำที่เท็กซัส ไม่มีเวที ไม่มีนักลงทุน ไม่มีเสียง เรื่องราวของเธอเตือนใจโลกว่าไม่ใช่ทุกวิสัยทัศน์จะนำมาซึ่งการเยียวยา บางวิสัยทัศน์ทำลายความเชื่อใจ
ห้า. โจเอ็กโซติก ราชาเสือหลังกรงขัง แทบจะไม่มีใครสะท้อนความบ้าคลั่งของชื่อเสียงยุคใหม่ ได้สมบูรณ์แบบเท่าโจเอ็กโซติก ด้วยทรงผมบลอนด์แบบแผงคอ ชุดสไตล์คาวบอยระยิบระยับ และความรักในเสือทำให้เขากลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกชั่วข้ามคืน จากซีรีส์สารคดี Netflix เรื่อง Tiger King ผู้คนนับล้านหัวเราะ ทึ่งและแชร์มีม แต่เบื้องหลังความบันเทิงนั้น ซ่อนเรื่องราวความหลงใหล ความรุนแรง และการทรยศหักหลังไว้ ความเป็นศัตรูของเขากับนักอนุรักษ์สัตว์ แคโรล บาสกิน ได้เปลี่ยนจากการโต้เถียงออนไลน์ ไปสู่การว่าจ้างฆ่า ในปี สองพันสิบเก้า โจเอ็กโซติกถูกจับกุม ถูกตั้งข้อหาพยายามว่าจ้างฆ่าคน และละเมิดกฎหมายคุ้มครองสัตว์ รวมถึงการฆ่าเสือ ห้า ตัว คำตัดสิน จำคุก ยี่สิบสอง ปี วันนี้ราชาเสือที่ประกาศตัวเองผู้นี้นั่งอยู่ในห้องขัง ต่อสู้กับโรคมะเร็ง และอ้อนวอนขอความเมตตา ครั้งหนึ่งเขาเคยปกครองอาณาจักรแห่งกรงเหล็กและกล้อง แต่ตอนนี้เขากลับกลายเป็นผู้ถูกจองจำเสียเอง ช่างน่าขันอะไรเช่นนี้ ชายผู้ต้องการฝึกสัตว์ป่า สุดท้ายกลับถูกปีศาจของตัวเองกลืนกิน
หก แกรี่ กลิตเตอร์ ความเจิดจรัสที่จมดิ่งสู่ความมืดมิด ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แกรี่ กลิตเตอร์ คือไอดอล ด้วยชุดระยิบระยับ รองเท้าบูทสูง และเพลงชาติอันเป็นเอกลักษณ์ของเขา Rock and Roll Part ทู เขาทำให้สนามสิทธิต้องสั่นสะเทือน เขาคือตัวแทนของแกลมร็อก เสียงดัง ฉูดฉาด ไม่เคยลืมเลือน แต่เบื้องหลังฉากหน้าแห่งความแวววาวและรอยยิ้มนั้น กลับซ่อนชายคนหนึ่งที่มีความลับที่ควรจะเขย่าโลก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็เกิดเรื่องช็อกครั้งแรก กลิตเตอร์ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานครอบครองสื่อลามกอนาจารเด็ก หลายคนเชื่อว่าเขาจะเรียนรู้จากเรื่องนี้ แต่พวกเขาคิดผิด หลังจากได้รับการปล่อยตัว เขาได้หลบหนีไปต่างประเทศ พยายามใช้ชีวิตอย่างหลบๆซ่อนๆ แต่ในปี สองพันหก เขาก็ถูกจับกุมอีกครั้งในเวียดนาม ครั้งนี้เป็นข้อหาล่วงละเมิดทางเพศผู้เยาว์ ข่าวพาดหัวไปทั่วโลก และนักดนตรีที่เคยได้รับการยกย่อง ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเสื่อมถอยทางศีลธรรมอย่างถาวร
ในปี สองพันสิบห้า เมื่อเขากลับมายังสหรัฐอาณาจักร อดีตก็รอคอยเขาอยู่ หลักฐานใหม่จากยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และ แปดสิบ นำไปสู่การฟ้องร้องเพิ่มเติม จำคุก สิบหก ปี ในปี สองพันยี่สิบสาม เขาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว เพียงไม่กี่สัปดาห์ต่อมาก็กลับเข้าคุกอีกครั้ง เนื่องจากละเมิดเงื่อนไข ชายผู้เคยเล่นกับแสงและเสน่ห์ บัดนี้ใช้ชีวิตอยู่ในความมืดมิด ชื่อของเขาในวันนี้ไม่ได้หมายถึงดนตรีอีกต่อไป แต่หมายถึงความอับอาย เป็นเครื่องเตือนใจว่าชื่อเสียงไม่ได้เป็นสิ่งที่จะลบล้างความผิดได้
เจ็ด ทอรี่เลนส์ เมื่อชื่อเสียงและความโกรธปะทะกัน เดสตาปีเตอร์สัน หรือที่รู้จักกันดีในชื่อทอรี่เลนส์ เป็นหนึ่งในดาราที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของเขา เสียงร้องของเขาครองชาร์ต เพลงของเขาครองคลับ สไตล์ของเขาครองโซเชียลมีเดีย เขาหนุ่มแน่น ประสบความสำเร็จไม่หยุดยั้ง จนกระทั่งคืนหนึ่งในฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบ หลังงานปาร์ตี้ในฮอลลีวูดฮิลส์ การโต้เถียงกับแรปเปอร์สาวเมแกนทีสตาเลียนก็บานปลาย ไม่กี่อึดใจต่อมาก็มีเสียงปืนดังขึ้น เมแกนถูกยิงที่เท้า โลกตกตะลึง สื่อต่างๆ ก็ประโคมข่าว เลนส์ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง ถึงขั้นออกอัลบั้มที่เขาแสดงภาพตัวเองเป็นเหยื่อของการโกหก แต่ในห้องพิจารณาคดีไม่ใช่จังหวะดนตรีที่สำคัญ แต่เป็นหลักฐาน ในปี สองพันยี่สิบสาม ทอรี่เลนส์ถูกตัดสินว่ามีความผิด ฐานทำร้ายร่างกายด้วยอาวุธปืน การครอบครองอาวุธปืนโดยผิดกฎหมาย และการกระทำโดยประมาททำให้ผู้อื่นตกอยู่ในอันตราย จำคุก สิบ ปี สำหรับแฟน ๆ หลายคนเป็นเรื่องที่ยากจะเข้าใจว่าศิลปินที่มีพรสวรรค์เช่นนี้ สามารถทำลายชีวิตของตัวเองด้วยความโกรธและความเย่อหยิ่งได้อย่างไร วันนี้เลนส์อยู่ในเรือนจำรัฐแคลิฟอร์เนีย ในขณะที่เมแกนยังคงดำเนินอาชีพของเธอต่อไป บาดเจ็บแต่แข็งแกร่ง เรื่องราวของเขาคือเรื่องราวของชายที่เชื่อว่าตนเองไม่มีใครแตะต้องได้ แต่แม้แต่ชื่อเสียงก็ไม่อาจย้อนคืนกระสุนได้ และไม่มีเพลงใดจะกลบเกลื่อนความผิดได้
เจ็ดชื่อ เจ็ดเส้นทางอาชีพ เจ็ดการล่มสลาย แต่ละคนล้วนเคยยืนอยู่ภายใต้แสงไฟจ้าของสาธารณชน บนเวที บนจอภาพ หรือหน้าปกนิตยสาร พวกเขาเคยได้รับความชื่นชม อำนาจ และชีวิตที่ดูเหมือนเป็นความฝันสำหรับหลาย ๆ คน แต่ชื่อเสียงก็มีอีกด้านหนึ่ง ด้านที่ทำให้ตาพร่ามัว จนกระทั่งมันเกลื่อนกินทุกสิ่ง ฮาวิ ไวสตีน ราชาแห่งฮอลลีวูด สูญเสียทุกสิ่งไปเพราะความหลงตนเอง อาร์เคลลี่ ผู้ซึ่งบทเพลงของเขาเป็นเพื่อนร่วมทางกับคนทั้งหลายรุ่น ถูกปีศาจของตัวเองเข้าครอบงำ แดนนี่ มาสเตอร์สัน ไอดอลของคนดูทีวีรุ่นหนึ่ง ต้องนั่งอยู่หลังลูกกรงและเงียบงัน อลิซาเบธ โฮมส์ แสดงให้โลกเห็นว่าคำโกหกภายใต้คราบของวิสัยทัศน์นั้นอันตรายเพียงใด โจ เอ็กโซติก ราชาเสือหลากสีสัน ถูกกรงขังแห่งความหลงใหลของตัวเองกลืนกิน แกรี่ กลิตเตอร์ ผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยอาบอยู่ในความแวววาวและเสน่ห์ วันนี้กลับเป็นตัวแทนของความมืดมิดเบื้องหลังเวที และทอรี่เลนส์ สัญลักษณ์ของชื่อเสียงยุคใหม่ ยืนหยัดเป็นเครื่องหมายของช่วงเวลาที่ความเย่อหยิ่ง และความรุนแรงทำลายทุกสิ่ง เรื่องราวเหล่านี้เป็นมากกว่าเรื่องอื้อฉาว พวกมันคือคำเตือน พวกมันเตือนใจเราว่า ไม่มีพรสวรรค์ใด ความงามใด และความร่ำรวยใด ที่จะลบล้างผลลัพธ์ของการตัดสินใจของมนุษย์ได้ ชื่อเสียงอาจดังกึกก้อง แต่ความผิดบาปกระซิบดังกว่า ในท้ายที่สุด จากความรุ่งโรจน์ทั้งหมดนั้น ก็เหลือเพียงความเงียบงันของห้องขัง เสียงสะท้อนของเสียงปรบมือในอดีต และคำถามที่ลอยอยู่เหนือสิ่งทั้งหมดนี้ มนุษย์จะไปได้ไกลแค่ไหน ก่อนที่จะสูญเสียตัวเองไป